วันนี้อยู่ที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะผมเดี๋ยวจะมาถามน้องๆแถวนี้ว่าถ้ามาแถวนี้มันต้องกินอะไร
เรายังไม่เห็นร้านอาหารกันเลยนะ
เดี๋ยวถามน้องๆดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินนะผมไป
ร้านอาหารอะไรที่เราจะแนะนำทบครับ
เดินข้ามถนนไปตรงข้ามวิชัยยุทธแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆ ร้านอาหารตามสั่ง
กับคารุมาดีครับ
คารุมาดีร้านอาหารตรงทบครับข้าวดำสั่งครับ
ก็คงเขารู้มาดีเหมือนกับเขาก็เขารู้มาดีเหมือนกันครับ อร่อยครับ
ชินคันเซ็นครับแถวอารี
ของแพงกันนะ
โบราณครับทบ
ตัวข้างเซเว่นนะพี่ร้าน30 บาท
ซูชิโร่วิลล่าอร่อยมากครับ
ข้าวมันไก่แถวอารีครับ
วิลล่าเหมือนกันครับ ผมก็ชอบกินซูชิโร่กับเพื่อนครับ
นูโดบาร์ครับตรงอารีครับ
ทำไมเราไปกินไกลจังอะ
ผมขึ้น BTS ตรงนั้นนะทบครับหลังทบ
ในซอยกระทรวงการคลังค่ะ
อารีครับแถวอารี
อารีเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าใกล้กว่านั้นนะ
ก็ทบครับ
ถ้ามาแถวเนี้ยโรงเรียนเราต้องกินอะไร
คุณรู้มาดีอะด้านหน้า
คุณรู้มาดี
ครับผม
แล้วเราอะ
คุณรู้มาดีเหมือนกันครับ
แล้ววิ่งมาทำไมอะ
วิ่งมาเจอพี่อยากเจอพี่ไง
เขาบอกว่าเล่นกล้ามเพราะว่าได้เราเป็นแรงบันดาลใจ
จริงพี่
แต่ว่าช่องพี่ไม่เคยเล่นกล้ามเลยนะ
นั่นแหละเขากินอย่างเดียว กินก่อนแล้วค่อยเล่นยังไงพี่
อันนี้คือเป็นร้านที่เด็กสามเสนแนะนำมันจะมี2ที่ทบมาดีมันเป็นสถานที่เรียนพิเศษทบมันปิดแล้วพี่ถามน้องอะไรว่าแนะนำอะไรขอสักคนละจาน
มาครับน้องๆแนะนำจานเด็ดของเรา
สปาเกตตี้ผัดขี้เมากุ้งค่ะ อร่อยมากๆ
เป๊ปซี่ไข่มุกครับ
ซุกี้ไข่ข้นขี้เมาครับ
มาม่าคาโบมาม่าคาโบนาน่าค่ะ
มา
ม่าคาโบค่ะข้าวไข่ข้นกุ้งก็ได้
นี่เมนูน่าสนใจ
หมูทงคัตสึค่ะ
เขาผัดปลาหมึกครับ
ผัดกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวครับ
อย่างแรก
ให้ป้าแนะนำเองเลย
เรามีสปาเกตตี้ขี้เมานะคะ ปลาหมึกไก่กุ้ง ตอนนี้จานเด็ดเด็กชอบสั่งก็คือกะเพราหมูกรอบหมูกรอบเราไม่ได้หมู3ชั้นเราเป็นหมู2ชั้น
อันนี้เป็นเมนูที่เด็กแล้วก็พี่เจ้าของร้านเขาแนะนำมาสุกี้แห้งก็ 60 บาทนี้ 70 อันนี้สปาเกตตี้กุ้งอันนี้ 70 นะ 70 บาทเหมือนกัน
หมูกรอบนี่จะเป็นอกไก่
ไก่คาราเกะ
ไก่นะครับ
อันนี้เป็นอกไก่นะ
ใช่อันนี้
คือไปคลุกกับผงได้อันนี้เป็นปีกไก่
อันนั้นปีกไก่กลาง
ปีกไก่ผมชิมอันนี้ก่อนเลย
เส้นมาม่า อร่อย
อร่อย วันนี้ดี
นี่ก็อร่อยเขาบอกเผ็ดแต่ไม่เผ็ดนะ
อันนี้คือเขาน่าจะปรุงเพิ่มนะอร่อย
สปาเกตตี้ที่เมาหอมไอ้กะเพราหอมเครื่องเทศอยู่
เขาบอกว่าใช้อันนี้เป็นขี้เมา
อร่อยรสชาติดี อันนี้
เข้มข้นกว่าอันนี้พี่น่าจะเป็นคนไม่ชอบกินอาหารฝรั่ง
มันเลื่อมๆอ่ะอย่างเงี้ยอร่อย
แต่เทน
ไม่มีหนัง
มันก็จะไม่กรอบ
ถูกรสชาติผมว่าอันนี้ขึ้นกว่าอันนี้นุ่ม
มันไม่กรอบ
ไม่กรอบไม่ก็ไม่มีหนังไง
มันนี้อร่อย
โอ้รสชาติกินดี
ไม่กินรสชาติดีแล้ว
อร่อยลองดูกับข้าวที่นี่ไม่ธรรมดา
ลองชิมดู โดยรวมอร่อยนะ
คือถึงว่าเด็กๆแนะนำร้านนี้
อันเนี้ยมันเป็นที่เรียนพิเศษ ก็คือเด็กเลิกเรียนตรงสามเสนก็คือเดินมาใกล้ๆ
วิ่งมาเรียนนี่กันเลย
อันนี้คือริมถนนเลยนะเปิดปิดกี่โมงป้า
ร้านมาดีนะคะอยู่ข้างโรงเรียนสามเสนจันทร์ถึงศุกร์เราเปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่มวันเสาร์อาทิตย์เราเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะจอดรถได้ค่ะถ้ามีที่จอด
แวะมาทำธุระแถวๆนี้นะผมแวะมากินที่ได้ร้านมาดี
อยากจะให้มาช่วงเวลาที่ไม่ใช่นักเรียนเลิกกันเนาะรสชาติดีรสชาติดี
มากินกันนะครับ